ม.แม่โจ้เปิดตัวเมนูเรียกรอยยิ้ม ไข่เจียวกัญชา ใบกัญชาทอดกรอบ เมื่อวันที่ 29 มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดโครงการรับสมัครผู้ปลูกกัญชาเชิงพาณิชย์ โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ รองศาสตราจารย์ ดร.วีระพล ทองมา เป็นประธานเปิดงาน โดยภายในงานมีการอธิบายขั้นตอนการยื่นคำขอใบอนุญาต ผลิตปลูกกัญชา โดยคุณพิสนศรีบัณฑิต ตำแหน่งเภสัชกรชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แถลงข่าวโครงการรับสมัครผู้ปลูกกัญชาเชิงพาณิชย์ และการรับซื้อผลผลิตกัญชา นอกจากนี้ภายในงานยังมีการสาธิตเมนูอาหารตัวอย่างจากกัญชา ได้แก่ ชากัน ไข่เจียวกัญชา และใบกัญชาทอดกรอบ